สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พบกับข่าวของสหภาพการรถไฟนะฮะออกโรงค้านย้ายหัวลำโพงชี้ประชาชนเดือดร้อนด้อยค่าประวัติศาสตร์ สหภาพการรถไฟนะครับก็ออกมาคัดค้านการหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีหัวลำโพงชี้ว่าทำให้ประชาชนที่ใช้บริการในการ มาทำงานทั้งไปและกลับ จำนวนมากนะฮะได้รับความเดือดร้อนและการพัฒนาที่ดินที่ใช้ในกิจการรถไฟ อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายชี้เป็นการด้อยค่าประวัติศาสตร์รถไฟไทยให้เลือนหายไป สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการหัวข้อ ขอคัดค้านนโยบายการหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีกรุงเทพ หรือว่าหัวลำโพงและหยุดขบวนการทำลายประวัติศาสตร์ของการรถไฟ ระบุว่ากิจการรถไฟไทยหรือกรมรถไฟหลวงได้ก่อกำเนิดขึ้นนับตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหรือว่าพระปิยมหาราชนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่าน ตามที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบได้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนหลังประชุม ติดตามนโยบายแนวทางการพัฒนาพื้นที่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom ว่า หลังจากที่ได้มีการเปิดใช้งานสถานีกลางบางซื่อเต็มระบบแล้วเพื่อเป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบรางของประเทศไทยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ให้การรถไฟ เร่งพิจารณาแนวทางการหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีหัวลำโพงโดยเร็ว เพื่อให้มีความชัดเจนในการเริ่มพัฒนาพื้นที่บริเวณสถานีหัวลำโพงตามที่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ไปแล้ว สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งจะตั้งขึ้น ตามพระราชบัญญัติแรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เป็นไปตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ เพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของการรถไฟจากนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในเรื่องนี้ สหภาพแรงงานและวิสาหกิจ ก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับนโยบายและขอคัดค้านด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่งนะครับทำให้ประชาชนที่ใช้บริการในการมาทำงานทั้งไปและกลับจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากจะทำให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนภาพรวมในวงกว้าง จากการไม่ได้รับความสะดวกในการใช้บริการการเดินทาง เนื่องจากภารกิจหลักของการรถไฟคือการให้บริการระบบขนส่งสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐอันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนจำนวนมาก จากทั่วทุกส่วนภูมิภาคเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร และจากใจกลางตัวเมืองกลับไปสู่ทั่วทุกภูมิภาค ด้วยความสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นจุดเริ่มต้นและปลายทางของขบวนรถไฟชานเมืองในเส้นทางต่างๆ ที่มีประชาชนหลากหลายอาชีพ นักเรียนนิสิตนักศึกษาจำนวนมากใช้บริการเดินทางเข้ามาทำงานและเรียนในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีฐานะทางเศรษฐกิจแตกต่างกันไป นอกจากนั้นยังเป็นสถานีเชื่อมต่อการเดินทางรถไฟในเส้นทางสายตะวันออก ใช้ในการเดินขบวนรถพิเศษเนื่องในโอกาสต่างๆที่สำคัญของประเทศและของการรถไฟ และเป็นพื้นที่อันควรค่ายิ่งแก่การอนุรักษ์ใช้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้ หากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเห็นว่าจำเป็นต้องปิดสถานีและหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีหัวลำโพงจริงๆ ควรสอบถามความเห็นของประชาชนผู้ใช้บริการก่อนจะดีกว่าหรือไม่ ข้อสอง จากข้อมูลเหตุผลที่อ้างถึงว่าในการปิดสถานีและไม่ให้มีขบวนรถเข้ามาในสถานีรถไฟหัวลำโพงนั้น เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่กทม เนื่องจากขบวนรถไฟเป็นปัญหาที่ทำให้รถติด ซึ่งไม่เป็นความจริง แต่ในทางตรงกันข้ามกลับทำให้ประชาชนที่เดินทางจำนวนมากจากทั่วประเทศได้รับความสะดวกในการเดินทางเข้ามาในตัวเมืองชั้นใน แล้วทางรถไฟก็มีมาก่อนถนนในกทมเกือบทั้งหมด ทำไมตอนสร้างถนนข้ามตัดผ่านทางรถไฟผู้เกี่ยวข้องไม่หาวิธีแก้ปัญหาจุดที่ถนนตัดผ่านกับทางรถไฟ และขอตั้งคำถามไปที่รัฐมนตรีว่าหากไม่มีขบวนรถไฟเข้ามาแล้วบนท้องถนนในกทม การจราจรจะไม่ติดขัดใช่หรือไม่ ถ้ายังมีปัญหาการจราจรอยู่ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบความผิดพลาดในเรื่องนี้ สาม นะครับ พื้นที่ในบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง เป็นที่ดินที่เกี่ยวข้องที่ใช้สำหรับการเดินรถ มีวัตถุประสงค์ในการใช้เพื่อประโยชน์แห่งรัฐและประชาชน ดำเนินธุรกิจอันเกี่ยวกับการขนส่งของรถไฟ การนำมาใช้เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ อาจเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายขัดกับวัตถุประสงค์ตามพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มาตรา หก หากรัฐมนตรีมีความต้องการที่จะหาประโยชน์จากการพัฒนาที่ดิน เพื่อมาชดเชยผลการดำเนินงานที่ขาดทุนของการรถไฟ โดยจำเป็นต้องพัฒนาที่ดินบริเวณดังกล่าวแล้ว ในแนวทางไม่จำเป็นต้องปิดสถานีหัวลำโพงและหยุดให้บริการเดินรถไฟแต่อย่างใด เพราะการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์กับการขนส่งสาธารณะทางรถไฟสามารถดำเนินการควบคู่กันไปได้ อีกทั้งยังมีพื้นที่มีที่ดินว่างเปล่าของการรถไฟอีกมากมายหลายแปลงที่จะหาประโยชน์ หารายได้ให้แก่การรถไฟได้ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด คำถามคือทำไมไม่ทำ มีผู้อิทธิพลมากบารมีกี่รายที่หาประโยชน์เข้ากระเป๋าพวกพ้องของตนเอง และเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวอาจทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันตามมาได้ หรือว่าการปิดสถานีรถไฟกรุงเทพจะเป็นขบวนการทำลายคุณค่าทางประวัติศาสตร์ การด้อยค่าความสำคัญ โดยทำให้ภาพของการเป็นกิจการแห่งรถไฟสยามเลือนหายไป หากไม่มีขบวนรถไฟเข้ามาแล้ว จะเรียกว่าเป็นสถานีรถไฟได้อย่างไรกัน คงจะเหลือเพียงความเป็นหน่วยงานที่มีแต่หนี้สิน โดยที่ไม่กล่าวถึงเหตุผลที่มาของหนี้สินเหล่านั้นว่ามาได้อย่างไร ใครต้องรับผิดชอบ พร้อมกับการยกเหตุผลหรือว่าข้ออ้างลอยๆ ขึ้นมาประกอบในการจะเอาที่ดินใจกลางเมืองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ที่มีพระบรมราชโองการพระราชทานไว้ เพื่อใช้ในกิจการดำเนินธุรกิจอันเกี่ยวกับการขนส่งของการรถไฟ ไปยกให้นายทุนเอกชน เอามาเช่าเพื่อหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยไม่คำนึงถึงประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ ความเจริญ และความอยู่ดีกินดีของคนในชาติมามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ซึ่งประเมินค่ามิได้ คนที่คิดทำลายคิดดีแล้วหรือ มันสมควรแล้วหรือ สหภาพแรงงานและวิสาหกิจรถไฟก็ขอคัดค้านไม่เห็นด้วยกับนโยบายการหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะ และก็ขอแจ้งให้พี่น้องสมาชิกสหภาพแรงงานและวิสาหกิจรถไฟ คนรถไฟทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนผู้ที่รักความเป็นธรรมในสังคมได้รับทราบ และได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันออกมาคัดค้านนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ให้การรถไฟหยุดให้บริการรถไฟเข้าสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ซึ่งเป็นขบวนการทำลายประวัติศาสตร์ของการรถไฟ เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์พระราชปณิธานของสมเด็จพระปิยมหาราชที่มีมาอย่างยาวนาน และพระราชทานกิจการรถไฟไว้เพื่อประโยชน์แห่งรัฐและประชาชน สรุปแนวทางของสหภาพแรงงานและวิสาหกิจของการรถไฟก็มีส่วนที่มาโต้แย้งกับรัฐมนตรีนะครับ บางอย่างถ้าอ้างว่ารถติดแล้วถ้ารถไฟไม่วิ่งเข้าหัวลำโพงแล้วรถยังติดอยู่จะว่ายังไง เพราะมันก็แค่ติดแค่บางแยกนะฮะ ถนนไปแค่ไม่กี่เส้น แต่ส่วนมากรถมันไม่ได้ติดแค่เส้นนี้นะ มันติดทั่วกรุงเทพเลย บางอย่างก็ ว่ากันไปนะครับ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวผมว่ารถไฟควรจะวิ่งเข้าไปข้างในหัวลำโพงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ควรหยุด เพราะว่าผมเคยไปเดินหัวลำโพงแล้วก็ เป็นแหล่งที่ เจริญหูเจริญตานะแล้วเป็น ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลย น่าเข้าไปใช้บริการนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงก็ไปอยู่ตรงนั้นด้วย ไม่ควรปิดครับ ประชาชนต้องใช้รถทั้งสถานีย่อยนะฮะ จุดหยุดรถของรามาแล้วก็ยมราชก็ยังมีต้องใช้ผู้คนก็ยังใช้บริการอยู่ ไม่ควรนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าเขาจะมีแนวทาง มาว่ายังไงให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด วันนี้ Take Photo ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ข่าวนี้ก็มาจาก Manager ออนไลน์ขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ